ไขความลับซองควงใหม่ซองควงแบบอัปเกรดหัวกะโหลกมีจริงหรือเปล่าเป็นของจริงหรือของปลอมคลิปนี้มีคำตอบถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber แล้วเราก็อยู่กับ Garena Free Fire นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะ <laughs> ก็มัวแต่ไปทำหนังสั้นอยู่นะครับก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปหนังสั้นของพี่โก้ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับส่วนใครที่รอการอัปเดตที่พี่โก้ทำอัปเดตอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเอาเลยครับว่าด้วยเรื่องของอัปเดตแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับซองควงใหม่นะครับที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วเนี่ยมันจริงหรือปลอมนะครับและมายังไงแบบอัปเกรดนะครับหรือว่าเป็นแบบ EVO นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับเอาละครับมาว่าด้วยเรื่องของอัปเดตแรกกันดีกว่านะครับผมสำหรับเซตกระต่ายอีเทอร์ใหม่นะครับตอนนี้เริ่มทยอยเข้าไปบางเซิร์ฟแล้วโดยเฉพาะเซิร์ฟไต้หวันนะครับตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองกดสุ่มดูนะครับว่าใช้อะไรยังไงแลกนะครับผมสำหรับกิจกรรมอีเทอร์ที่จะมาถึงเร็วๆนี้นั่นเองนะครับอ๋อจะได้มาเป็นโทเค็นดาวนะครับแล้วก็เศษคริสตัลนะครับผมมาก็เราต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนดาวครบ100ดาวนะครับเมื่อครบ100ดาวสามารถที่จะแลกรางวัลได้ตามนี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้100ดาวนะครับ ไม่ทันถึงก็อาจจะได้ชุดก่อนก็ได้หรือว่าได้ของรางวัลเหล่านี้นะครับอันนี้คือของรางวัลทั้งหมดที่เรามีโอกาสสุ่มได้นะครับก็ถือว่าพี่โก้ดวงดีมากนะเมื่อกี้สุ่มได้4ดาวเฉยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ กลับมาว่าด้วยเรื่องของซองควงกันอีกครั้งนะครับก็มีภาพหลุดออกมามากมายนะครับผมจนมีภาพหลุดภาพนี้ออกมานะครับผมมานะฮะ M1887 นะฮะและภาพหลุดอีกภาพหนึ่งนะครับผมเป็นการกลับมาของตู้สุ่มท่าปักธงนะครับ ถามว่ามันมีอยู่จริงไหมนะครับผมมีอยู่จริงนะครับเพราะว่ามันปล่อยออกมาแล้วนะครับผม แต่ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะเป็นซองควงอัปเกรดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามารวมกับภาพหลุดของปืน OB27 ในเซิร์ฟเบต้ารอบหน้านะครับผมรอบนี้นี่มีเปียโนมาด้วยนะครับผมคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับและก็นะครับอาวุธต่างๆมากมายนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับที่สำคัญมีกระเป๋ากีตาร์ไฟฟ้าด้วยโอ้โห โคตรเท่นะครับผม ก็ต้องรอกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับผมซองควงหัวกะโหลกมาแน่นอนนะครับใน patch หน้านะครับอาจจะบวก damage 2นะครับผมซึ่งมาพร้อมกับ3ซองควงด้วยกันนะครับผมรวมด้วยตัวมันเองแล้วนะครับควันธงมาแน่นอนนะครับเก็บตังรอได้เลยนะฮะ เอาละครับสำหรับใครที่รอหมัดน้ำแข็งนะครับผมอยู่หรือหมัดไฟอยู่นะครับตอนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะในเซิร์ฟนอกนะครับเซิร์ฟไทยนะครับผมก็มีโอกาสกลับมาแน่นอนนะครับก็มาในรูปแบบของร้านค้าเพชรแบบ9เพชรกันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยกลับมารอบนี้โคตรคุ้มนะครับและสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่นะครับผมก็คืองานแต่ละลีกนะครับหรือว่าโปรลีกนั่นเองนะครับของแต่ละประเทศก็มีของฟรีแจกจ่ายกันมากมายนะครับ บางประเทศเนี่ยก็จะแจกเป็นสัตว์เลี้ยงฟรีแบบนี้เลยนะครับ บิตันนะครับถูกจับมาแจกฟรีนะครับแต่ต้องรอดูนะว่าเซิร์ฟไทยแจกอะไรนะครับ แต่ว่าที่พี่โก้เห็นแว่วๆนะในเซิร์ฟไทยนะครับคาดว่าจะเป็นชุดนี้นะครับยมทูตอันใหม่นะครับเห็นในเพจแว่วๆแล้วนะครับแต่ว่าเซิร์ฟบราซิลนี่แจกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับพร้อมกับบัตรสุ่มทุกตู้นะครับทุกตู้เลยอย่างละ10นะครับโอ้โห โคตรแจ่มนะครับซึ่งลักษณะกิจกรรมมีหน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งเหมือนกับโปสเตอร์นะครับผมของไทยมากก็คือกิจกรรมการรับชมใน YouTube นั่นเองนะครับ เอาละครับผมส่วนอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับผมขอย้ายเป็นชุดนี้เลยนะที่เข้าไทยแจกเป็นชุดว่ายน้ำนะครับผมช่วงสงกรานต์นะครับจำได้ไหม ชุดนี้นะครับผม ชุดนี้รู้สึกว่าต้องซื้อใช่ป่ะแต่ว่าของตัวผู้หญิงจะแจกนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับเป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับของเซตยากุซ่านะครับGM เอากลับมาให้ตามคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับผมและกิจกรรมนะครับผมก็คือโหมดใหม่นะครับผมโหมดไททันก็เร็วๆนี้นะครับมาแน่นอนนะครับผม และอีกกิจกรรมที่สำคัญนะครับไอเทม rare ไม้เบสบอล rare นะครับผม นะฮะอันนี้นะฮะที่ในเซิร์ฟนอกเนี่ยมานานมากแล้วนะครับบอกเลยและเป็นไม้เบสบอลที่ค่อนข้าง rare นะครับมันจะอยู่คู่กับชุดเบสบอลนะครับของโกลอยัลในไทยนะครับบอกได้เลยว่า rare มากอันนี้ห้ามพลาดนะครับซึ่งมันซ่อนอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับผม เทพบุตรซัมเมอร์วันนี้เราจะมาตามหากันนะฮะ นะครับผมก็มันซ่อนอยู่ในของรางวัลที่เราต้องสุ่มได้นะไม่ใช่ของรางวัลที่แบบต้องแลกกับโทเค็นนะซึ่งถือว่า rare นะครับนี่ฮะอยู่ในนี้นะครับซึ่งเราต้องสุ่มให้ได้นะครับถ้าไม่ได้นี่คือแบบว่า นะฮะต้องได้นะครับผมมาวันนี้นี่เปิดครับผมโอ้โหได้โทเค็นเลยนะครับโทเค็นพี่โก้ คิดว่าน่าจะออกง่ายอยู่นะแต่ว่าไม้เบสบอลนี่มันต้องยากแน่ๆนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยออกหรือเปล่ารอชมนะฮะ เราจัดรอบละ100 diamond นะฮะไปแล้วฮะ200ครับตอนนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆครับ300ครับผมจังหวะนี้ โทเค็นอันที่2มานะครับแต่อย่าลืมนะครับถึงเราจะได้โทเค็นไปก็เปล่าประโยชน์นะครับเพราะว่าเราต้องการสุ่มหาในรางวัลหรือของขวัญมันเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมลับนะครับผมที่ GM ไม่ได้บอกนะครับ ว่ามันอยู่ด้านในนะครับโอ้โหสุ่มทีไรยังไม่มายังไม่ออกอะไรกันเนี่ยโอ้โหต้องเอาให้ได้แล้วทุกคนจังหวะนี้ย่อยครับตอนนี้บอกได้เลยไปประหยัดงบ เฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่ามาโอ้เป็นท่าเต้นใหม่ครับผม เอาครับ เอาครับจังหวะนี้ไปเรื่อยๆครับอย่างละ100เพชรครับผม อย่างละ100เพชรครับไปเรื่อยๆครับ กิจกรรมนี้แล้วแต่มันออกเลยนะคือแบบเราจะเอาโทเค็นไปแลกไม่ได้นะเพราะว่ามันแลกไม่ได้ไงมันอยู่ในของรางวัลนะครับต้องสุ่มให้ได้อย่างเดียวนะฮะ มาไหมเอ่ย ที่สำคัญคือกระทะแตงโมก็มาด้วยนะก็คือแบบไอเทม rare ในอดีตนะฮะ ใครที่ไม่มีนะครับก็ควรที่จะจับจองนะครับเพราะว่ามันเล่นง่ายนะฮะในกิจกรรมนี้นี่ก็คือเอาโทเค็นไปแลกก็ได้แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราตามหานะครับมัน rare กว่านั้นนะไม้เบสบอลในตำนาน ต้องเอาให้ได้แล้วครับผมจังหวะนี้ มาแล้วหรือยังโอ้โหไม่มาเลยไม่มาเลยจังหวะนี้บอกเลยนะฮะ100เพชรไปรัวๆเอ้ยมาแล้วครับผมใครที่เอากระทะคือแบบไม่น่าจะเกิน 2,000 เพชรนะครับผมน่าจะได้แล้วนะครับเพราะว่าย่อยก็ย่อยได้ไง กิจกรรมแบบนี้พี่โก้ชอบอย่างหนึ่งคือแบบมันย่อยได้นะครับผม <laughs> ไม่เปลืองเพชรเท่าไหร่น่าเล่นนะครับน่าเล่นอยู่นะฮะแต่ เขาเรียกว่า ไม้เบสบอลน่ะมันยากอยู่นะดูดิทุกคนโอ้โหยังไม่ออกเลยเนี่ยนะครับรอไม้เบสบอลอย่างเดียวเลยเนี่ยคือชงชุดนี้แบบยังไม่สำคัญเท่าไม้เบสบอลอันนี้ต้องเอาให้ได้ทุกคนวันนี้ ยังไม่ออกโอ้โหหมดไปกี่เพชรแล้วเนี่ย หุยยังไม่ออกอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหขั้นที่4นี่ยากใช้ได้เลยนะไม่ไหวไม่ไหวต้องย่อยครับผมต้องย่อยจังหวะนี้ ย่อยไปครับ ย่อยเสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับ <laughs> เอาใหม่ครับย่อยไปอีกครับย่อยไปเรื่อยๆครับ เปิดบ้างเฮ้ยโอ้โห มาแล้วครับผม ได้เรียบร้อยครับโอ้นะต้องสุ่มให้ออกอย่างเดียวนะก็คือไม้เบสบอลอันเนี้ยจะไม่มีให้แลกนะครับผมก็ได้มาเป็นเรียบร้อยนะฮะขอส่งเข้าห้องแต่งตัวก่อนเดี๋ยวเผลอกดย่อยไปครับต่อมาเดี๋ยวเราไปเอาชุดกันดีกว่านะครับก่อนจะผ่านชุดนี้ต้องได้ลูกหินก่อนใช่ไหม นี่ไงได้มาแลกแล้วครับผมเหลืออันสุดท้ายก็คือชุดเทพบุตรซัมเมอร์ สายไฮไลท์นี่ไม่ควรพลาดนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกล้ามท้องไง กล้ามทองนี้ช่วงนี้เนี่ยเขาฮิตกันนะครับผมฮิตกันมากเลยบอกเลย มาเถอะมาเถอะ อันสุดท้ายแล้ว เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยได้มาเรียบร้อยครับผมโอ้โหกล้ามท้องสุดงามนะครับ เอาละครับผมต่อไปก็เป็นกิจกรรมแจกเพชรฟรี500เพชรนะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับน้องกาสิวัฒน์นะครับผมได้เพชรแบบฟรีๆไป500เพชรนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมนะครับร่วมกติกานะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งและเปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดอย่าลืมคอมเมนต์ UID ในเกมและชื่อใน Facebook เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ